สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สี่ หนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สี่นะ เฉลยข้อสอบนะในหนังสือเล่มนี้ก็เฉลยข้อสอบแข่งขันวัฏจักรคณิตศาสตร์ นะข้อสอบแข่งขันวัฏจักรคณิตศาสตร์ก็มีการสอบอยู่ประมาณ ห้า ปีนะ มีข้อสอบ ห้า ชุดนะก็จะได้รวบรวมเป็นหนังสือคณิตศาสตร์นะ หนึ่งเล่มนะจะได้แนะนำในครั้งต่อไป สำหรับเล่มที่สี่นี้เนี่ยก็นำข้อสอบชุดเดียวนะข้อสอบครั้งที่สองมาเฉลยให้ดูนะ แนวคิดเหมือนเดิม วิธีจริงวิธีลัดวิธีตัดตัวเลือก หนังสือเล่มนี้แจกฟรีนะแจกฟรีที่ไหนก็ เว็บเดิมนะ ดับเบิลยู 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 สอง แมทไซจุฬานะ มีหนังสือให้เลือกมากมายนะ เกินยี่สิบเล่มอีกนะ แนะนำหนังสือเพิ่มเติมตามชื่อที่เห็นนี่ก็แล้วกันนะคู่มือโปรแกรมสำเร็จรูป Mathcad Mathematica MATLAB Maple เล่มนี้ก็แจกฟรีนะ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นนะ ไปดูกันแล้วกันนะ เอส พี เอส เอส ใช้เป็นไหมนะ แจกฟรีเหมือนกันนะ หนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ยี่สิบหก คู่มือตัดตัวเลือกคณิตศาสตร์ม สี่ นะเล่มนี้ยังวางจำหน่ายอยู่นะวางจำหน่ายที่ร้านเมปมาร์เก็ต คณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สามสิบเก้านะสรุปเนื้อหาและรวมสูตรข้อสอบแข่งขัน ไอ เอ็ม โอ อันนี้ก็ยังวางจำหน่ายอยู่ที่ร้านเว็บมาร์เก็ตนะ ในเว็บเนี้ยนะมีหนังสือแจกเยอะนะไปเลือกดูได้ก็จะมาแนะนำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะ คลิปนี้แนะนำเล่มที่สี่ร้านเว็บมาร์เก็ตนะมีหนังสือเล่มอื่นๆวางจำหน่ายอีกนะ คู่มือ MATLAB นะโลกทฤษฎีจำนวน โลกตรีโกณมิตินะคู่มือโปรแกรม Maxima โปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมแจกฟรีนะ นำไปใช้งานได้ อ่ะมาดูนะคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สี่นะเนื้อหาภายในเล่มมีอะไรบ้าง คณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สี่นะได้นำข้อสอบแข่งขันวัฏจักรคณิตศาสตร์ครั้งที่สอง นะ มาเฉลยในแนวคิดของคณิตศาสตร์ปรนัยก็คือวิธีจริงวิธีลัดวิธีตัดตัวเลือก นะอ่ะมาดูตัวอย่างกัน วัฏจักรคณิตศาสตร์ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สองนะสอบกันวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบหก A เป็นเซตถ่ายทอดก็ต่อเมื่อนะ ทุกค่า x ใน A x ต้องเป็น subset ของ A นะ ทุกค่า x นะถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x ต้องเป็น subset ของ A นะให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะ เซตว่างเป็นเซตถ่ายทอดหรือไม่ สำหรับเซต A ใดๆนะ power set A เป็นเซตถ่ายทอดหรือไม่ นะข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะกถูกข้อเดียว ขอ ถูกเพียงข้อเดียวนะถูกทั้งสองข้อหรือผิดทั้งสองข้อข้อกถูกต้องนะเพราะว่า เมื่อ A เป็นเซตว่างนะ จะได้ว่า x ใน A เป็นเท็จนะเพราะเซตว่างไม่มีสมาชิก นะหน้าเป็นเท็จข้างหลังเป็นอะไรก็หมดเป็นจริงอะนะก็แปลว่าข้อความนี้เป็นจริง เพราะฉะนั้นเซตว่างเป็นเซตถ่ายทอดนะ ขอไข่ผิดนะ A เป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นหนึ่งตัวเดียวนะ power set ของ A ก็มีสมาชิกแค่สองตัวคือเซตว่างกับตัวมันเอง เซตของหนึ่งเนี่ยอยู่ใน power set ของ A เนี่ย แต่เซตของหนึ่งไม่เป็น subset power set A เพราะฉะนั้น power set A ก็เลยไม่เป็นเซตถ่ายทอด ข้อสอบข้อที่สี่ A B C เป็นจำนวนจริงใดๆ x เท่ากับ a ลบ b หารด้วย a บวก b y เท่ากับ b ลบ c หารด้วย b บวก c z เท่ากับ c ลบ a หารด้วย c บวก a นะ x y z เป็นจำนวนจริง ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง x บวก y บวก z มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะ x บวก y บวก z น้อยกว่าศูนย์นะหรือคูณกันน้อยกว่าศูนย์ นะหรือข้อความสี่ถูกต้อง แนวคิดนะแล้วก็จัดรูปพิชคณิตนะหนึ่งลบ x เท่ากับ จัดรูปแล้วก็เป็น สอง บี ส่วน a บวก b หนึ่งลบ y จัดรูปแล้วก็เป็น สอง ซี ส่วน b บวก c หนึ่งลบ z จัดรูปแล้วนะ ก็กลายเป็น สอง เอ ส่วน c บวก a สามบรรทัดนี้คูณกันนะจัดรูปละ ถัดไปหนึ่งบวก x นะจัดรูปแล้วก็ สอง เอ ส่วน a บวก b หนึ่งบวก y สอง บี ส่วน b บวก c หนึ่งบวก z จัดรูปแล้วก็ สอง ซี ส่วน c บวก a คูณกันแล้วนะเท่ากัน นะแปลว่าข้อความนี้จริง ตอบตัวเลือกสี่ นี่คือวิธีจริงนะวิธีลัดนะจากวิธีทำข้างต้นนะจะได้ว่านะการได้คำตอบนั้นนะก็จัดรูปพิชคณิตนะใช้เวลาพอสมควร ลองมาใช้วิธีนี้กันนะ A B C เป็นหนึ่งพอ A B C เป็นหนึ่งนะ x y z เป็นศูนย์ทันทีเลยนะ พอ x y z เป็นศูนย์ก็แปลว่า บวกกันเท่ากับศูนย์นะข้อความหนึ่งยังใช้ได้อยู่ ข้อความสองผิดแน่นอนนะศูนย์น้อยกว่าศูนย์ไม่จริง x คูณ y คูณ z เท่ากับศูนย์ผิดอีกเหมือนกันนะ แต่ข้อความสี่ยังอยู่นะก็แปลว่า แทนค่าละ x y z เป็นศูนย์ ตัดตัวเลือกสองกับตัวเลือกสามทิ้ง ถัดไปก็เลือกตัวเลขที่คิดได้ง่ายนะ a หนึ่ง b สอง c สาม แทนค่าแล้วได้ x y z นะ x บวก y บวก z ติดลบ นะตัดตัวเลือกหนึ่งทิ้งเลย ก็เหลือแต่ตัวเลือกสี่ละเห็นไหม แล้วก็เลือกเอานะจะจัดรูปพิชคณิตพิสูจน์ให้เอกลักษณ์พิสูจน์พิชคณิตมาเป็นตัวเลือกสี่ก็ได้ หรือแทนค่าสองครั้งได้คำตอบ ข้อสิบ a เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า b เท่ากับ a ยกกำลัง a c เท่ากับ a ยกกำลัง b ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง นะ a น้อยกว่า b น้อยกว่า c นะ b น้อยกว่า a น้อยกว่า c a น้อยกว่า c น้อยกว่า b หรือตัวเลือกสี่ b น้อยกว่า c c น้อยกว่า a นะตอบตัวเลือกสามนะ เปรียบเทียบเลขอันนี้กันนะจุดเก้ากำลังหนึ่งกับจุดเก้ายกกำลัง ศูนย์จุดเก้านะ ฐานน้อยกว่าหนึ่งนะฟังก์ชันยกกำลังก็เป็นฟังก์ชันลด นะเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังหนึ่งก็น้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า ยกกำลัง ศูนย์จุดเก้า a น้อยกว่า b ละนะ คำแนะนำก็คือวิธีจริงบ้างวิธีตัดตัวเลือกบ้าง นะเห็นเงื่อนไขนี้นะก็แปลว่า ตัดตัวเลือกสองกับตัวเลือกสี่ทิ้งได้แล้วเห็นไหมเพราะเรารู้ว่า a น้อยกว่า b อ่ะตัวนี้ b น้อยกว่า a ตัดทิ้งตัวนี้ b น้อยกว่า a ตัดทิ้งเหลือสองตัวเลือก f เป็นฟังก์ชันลดนะ a น้อยกว่า b จะได้ fa มากกว่า fb นะ fa คือ a กำลัง a fb คือ a กำลัง b b ก็เลยมากกว่า c นะ สรุปแล้วตัวเลือกสาม ต่อไปเราลองมาใช้เหตุผลว่า เอฟ หนึ่ง น้อยกว่า เอฟ บี นะ เอฟ หนึ่ง ก็คือ a เอฟ บี ก็คือ a กำลัง b นั้น a กำลัง b ก็เท่ากับ สี่นะจากข้อเก้านะก็ไปดูในหนังสือนะ ล็อกสามมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะเรานำประโยชน์มาใช้งานกัน ล็อก a คือล็อกของ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า ก็คือ เก้าส่วนสิบ ล็อกผลหารคือล็อกผลต่าง เก้า คือ สามกำลังสอง เอาสองไว้หน้าล็อก ประมาณค่าล็อกสามละนะ พันล็อก a มีค่าประมาณเป็นลบ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ห้าแปด ล็อก b นะ b คือ a ยกกำลัง a A มาไว้หน้า log ละ A ศูนย์จุดเก้า นะ log A ประมาณค่าไว้แล้วนะคูณกันก็ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่งสองสอง นะ พัน log B มากกว่า log A B ก็มากกว่า A นะตัวเลือกสอง B น้อยกว่า A ตัดทิ้ง ตัวเลือกสี่ B น้อยกว่า A ตัดทิ้งนะ มันก็นะ จะใช้วิธีจริงนะหรือใช้เหตุผลเล็กๆน้อยๆช่วยในการตัดตัวเลือกก็ได้นะ ส่วนข้ออื่นๆก็ไปดูในหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สี่ นะ คลิปต่อไปก็แนะนำหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ห้า นะสำหรับคลิปนี้ก็เนื้อหาเอาเท่านี้ สวัสดีครับ